เปิดหลักฐาน ลูกก๊กอานได้สัญชาติไทย จุดเริ่มจากร้อยเอ็ด เชื่อมโยงขบวนการแจ้งเกิดล่าช้า 24 คน เรื่องนี้เริ่มจากการพบสูติบัตรลูก 3 คนของก๊กอาน นักธุรกิจใหญ่ เจ้าพ่อคาสิโนปอยเปต ที่มีชื่อเป็นคนไทยโดยกำเนิด ต้นทางอยู่ที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้ง 3 คนคือ กิตติศักดิ์ คล่องกิจกล หรือชื่อกัมพูชา ภูสเตง ยุไล คล่องกิจกล หรือภูเฌอหลิน จุรี คล่องกิจกล หรือเชอรี่ ทั้งหมดแจ้งเกิดช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 2533 โดยมีพ่อชื่อนายบุญเลี้ยง คล่องกิจกล และแม่ชื่ออำไพ ระบุว่าคลอดระหว่างทางไปโรงพยาบาล จึงไม่มีชื่อสถานพยาบาลในเอกสาร แต่ DSI พบว่า นายบุญเลี้ยงแจ้งเกิดลูกแบบนี้รวมทั้งหมด 24 คน จากภรรยา 6 คน ทุกคนแจ้งเกิดล่าช้ากว่าปกติ 7 ปี ใช้เหตุผลเดียวกันคือ คลอดระหว่างทาง และที่น่าสงสัยคือ ในรายชื่อลูกทั้งหมดมี 3 คนที่ตรงกับลูกของก๊กอาน นายบุญเลี้ยงเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 2543 ที่จังหวัดตราด หลักฐานล่าสุดในไทย พบว่าลูกสาวคนหนึ่ง คือจุรี คล่องกิจกล มีบัตรประชาชนไทย เป็นเจ้าของบ้านถึง 19 หลัง และถือหุ้นใหญ่ในบริษัท CC Development TH จำกัด ธุรกิจจัดหางานย่านบางพลัด ทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีชื่อในอีกบริษัทหนึ่ง เบรดครัมจำกัด ทำธุรกิจร้านอาหาร ร่วมถือหุ้นกับภูเฌอหลิน คล่องกิจกล หรือฟูเชอหลิน ที่สื่อสิงคโปร์เคยรายงานว่าเป็นนักธุรกิจหญิง ผู้ซื้ออาคารสำนักงานซันเทคทาวเวอร์วัน มูลค่าเกือบพันล้านบาท และยังเป็นประธานสโมสรฟุตบอล พนมเปญคราว FC ตอนนี้ DSI กำลังขยายผลว่าขบวนการแจ้งเกิดล่าช้า และสวมสัญชาติไทยในครั้งนี้ เป็นเพียงความบังเอิญหรือเครือข่ายที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบกันแน่ เรียบเรียงจากไทย PBS